สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 43 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะวันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ องค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเฒ่าวัดค้างคาว จังหวัดชัยนาท ปี 2539 เนื้อทองแดง ปลุกเสกพิธีดี เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ สวยเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเฒ่าสวยๆ วัดค้างคาวเหรียญนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ปี 2529 รุ่นโปรดเกล้า สภาพเดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมและก็น่าใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สภาพเหรียญสวยนะคะ สวยเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ หลวงพ่อสุดก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดสวยๆเหรียญนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ ราคาเบาๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาจารย์เชื้อหนูเพชร วัดสะพานสูง กรุงเทพ ออกวัดปรกสุมิธรรมาราม องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาจารย์เชื้อหนูเพชร วัดสะพานสูง กรุงเทพ ออกวัดปกสุธรรมาราม สภาพสวยมากนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมๆนะคะเหรียญดำมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมๆค่ะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญอาจารย์เชื้อหนูเพชรสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมวัดช้างให้ปี 2543 ปลุกเสกพิธีดีเหรียญสภาพสวยมากนะคะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะดูผิวท่านสิคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยทั้งเหรียญเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดสวยๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธราษฎรศีลห้าวัดราชโมสร จังหวัดนราธิวาส กรมธนารักษ์สร้างปี 2550 เนื้อทองแดงขัดเงาพิธีปลุกเสก5ภาคเหรียญสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญทองแดงขัดเงานะคะสวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ สำหรับเหรียญสวยๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น แหนบหลังเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง หลังยันเกาะเพชรจังหวัดอุทัยธานีปี 2548 สภาพสวยมากนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับแหนบสวยๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมแหนบชัดๆกันค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะสวยมากค่ะ สมบูรณ์มากเลยนะคะลงยาได้สวยค่ะสวยจริงๆด้านหลังนะคะเข็มกัดยังอยู่นะคะ สำหรับแหนบฤาษีลิงดำสวยๆอันนี้นะคะก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะสำหรับแหนบอันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตล้อมเพชรหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีหลังเข็มกัดปี 2539 สภาพสวยมากนะคะสวยมากจริงๆค่ะสวยเดิมๆนะคะสวยทั้งหลวงพ่อสวยทั้งล้อมเพชรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเห็นกันชัดๆแล้วนะคะสวยมากนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ กัดยังสมบูรณ์นะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะแล้วที่สำคัญนะคะ ล็อกเก็ตอันนี้นะคะหรือชิ้นนี้นะคะมีกล่องด้วยนะคะกล่องกำมะหยี่สวยๆด้วยนะคะสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรสวยๆพร้อมกล่องกำมะหยี่องค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะใส่โชว์ได้เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสวยเดิมๆค่ะเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงเนื้อทองผสมไม่ทราบที่ เนื้อทองผสมเก่ามากเลยนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะเก่ามากนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นความเก่าไหมคะ แต่ก็สวยนะคะสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เลี่ยมได้สวยนะคะเลี่ยมหนามากเลยนะคะสำหรับยอดธงสวยๆเก่าแบบนี้เลี่ยมพร้อมใช้ก็จะอยู่ที่300ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเต่าหล่อเนื้อทองผสมใต้ท้องมียันเก่าไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะ เก่าอีกแล้วนะคะสำหรับเต่าองค์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมความชัดเจนกันค่ะเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับเต่าหล่อเก่านะคะ ด้านท้องนะคะก็จะมียันเห็นไหมคะ เก่ามากนะคะ เลี่ยมหนาเลี่ยมสวยนะคะ สำหรับเต่าหล่อสวยๆองค์นี้นะคะพร้อมเลี่ยมใช้ก็จะอยู่ที่450ค่ะ เก่ามากเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจหรือชอบของเก่าๆนะคะก็ติดต่อได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อพระศรีอานวัดไลจังหวัดลพบุรีบรรจุกิ่งด้านในสภาพใช้ ก็สภาพใช้เล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นพระสภาพใช้นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลวงพ่อวัดไลนะคะ ก็จะมีกิ่งนะคะ กิ่งไม่ขัดนะคะ กิ่งยังดังอยู่นะคะ ก็จะเดิมๆนะคะ ถึงจะใช้มาบ้างนะคะ แต่ก็สภาพเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับหลวงพ่อศรีอานวัดลายองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่750ค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะ น่าเก็บ น่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหล่อโบราณเก่าเนื้อทองผสม มียาขัดแดงตามซอกใต้ฐาน ตอกยันไม่ทราบที่สภาพใช้มาบ้างนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะ ที่เก่าแล้วก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ถ้าท่านใดรู้ที่ก็จัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะสภาพใช้มาบ้างนะคะสำหรับเสือหล่อเก่านะคะ ก็จะมียาขัดแดงตามซอกนะคะ จะมียันใต้ก้นนะคะ หรือใต้ฐานนะคะ สำหรับเสือหล่อโบราณเก่าๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหล่อพุทธคามพญาเสือวัดภูเขาทอง สายเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง เนื้อโลหะสีพ่นทอง ปลุกเสกพิธีดี หล่อได้สวยมากนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะ เลี่ยมสวยด้วยนะคะ สวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ เดี๋ยวเรามาชมองค์ชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ ลวดลายแล้วความละเอียดของเสือนะคะ สวยเดิมๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ เนื้อทองก็สวยนะคะ ดูสิคะ สวยทั้งองค์เลยนะคะ สำหรับเสือหล่อพุทธคามสวยๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 700 ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลาย วัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทอง หลังยันปี 2513 เจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ 2 องค์นะคะ วันนี้มากันถึง 2 องค์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ สวยทั้ง2องค์นะคะ แล้วพิเศษนะคะ อีกองค์นะคะ ปิดทองนะคะ สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังยันนูนนะคะ สวยนะคะด้านหลังก็สีสวยนะคะสีลายสวยค่ะ สำหรับสมเด็จเนื้อผงวัดศรีละขันธ์สวยๆ2องค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่400ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะ400ได้ถึง2องค์ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าไม่ทราบที่ สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ เนื้อผงลงรักเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังอูมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นพิมพ์กีบบัวนะคะค่ะสำหรับเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่นะคะก็จะอยู่ที่600ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดรู้นะคะจัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเก่ามาอีกแล้วนะคะสำหรับองค์นี้นะคะก็จะเป็นพระเนื้อผงวัดนกจังหวัดอ่างทองสภาพสวยนะคะสภาพสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นอีกหลวงพ่อหนึ่งนะคะที่เก่ามากนะคะวัดนกนะคะเรียกกันสั้นๆว่าวัดนกนะคะ ด้านหลังนะคะ หนามากเลยนะคะสำหรับวัดนกองค์นี้นะคะ ก็จะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงวัดนกองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่600ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะกับพระเก่าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นปลาตะเพียนคู่สานด้วยเงินเก่าไม่ทราบวัดนะคะครบชุดเนื้อเงินแท้สภาพสมบูรณ์นะคะเนื้อเงินแท้ๆเลยนะคะสำหรับปลาตะเพียนคู่นี้นะคะ สวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมปลาตะเพียนชัดๆกันค่ะนี่ค่ะเนื้อเงินแท้ๆเลยนะคะเอามาสานปลาตะเพียนนะคะสวยเดิมๆนะคะ ไม่รู้วัดนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะพร้อมชุดครบชุดเลยนะคะสำหรับปลาตะเพียนคู่นี้นะคะ ขนาดไซส์ก็ประมาณ เกือบนิ้วโป้งได้นะคะสำหรับตัวปลาตะเพียนนะคะก็กำลังน่ารักนะคะค่ะสำหรับปลาตะเพียนคู่นี้เนื้อเงินนะคะสวยๆเดิมๆครบชุดนะคะก็จะอยู่ที่700ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะกับค่าของเงินและก็ความเก่าของปลานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะหลวงพ่อสารันวัดดงน้อยจังหวัดลพบุรีรุ่นแรกฉลองอายุ 59 ปีสภาพสวยกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะพระสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามขององค์พระด้านในกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะทั้งยันทั้งอักขระนะคะสวยเดิมๆนะคะรูปทรงของท่านนะคะสวยมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะสำหรับพระปิดตาองค์นี้นะคะ ด้านล่างก็จะตอกหมายเลขนะคะ สำหรับพระปิดตาหลวงพ่อสารันสวยๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยเดิมๆนะคะพร้อมกล่องค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหนุมานนั่งแท่นเนื้อโลหะหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติจังหวัดอยุธยาปี 2559 สภาพสวยกล่องเดิมๆจากวัดนะคะสวยเดิมๆอีกแล้วนะคะสำหรับองค์นี้นะคะพร้อมกล่องด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะนี่ค่ะสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับหนุมานนั่งแท่นนะคะ สวยจริงๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากเลยนะคะ สำหรับหนุมานนั่งแท่นสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่400ค่ะสวยมากเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะสวยจริงๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อใต้ฮ่องกงมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจัดสร้างปี 2555 พิธีพุทธาภิเษก2สมัยปลุกเสกดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยนะคะสีทองทั้งองค์นะคะ สำหรับรูปหล่อใต้ฮ่องกงสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายภายในวันนี้แล้วนะคะก็จะเป็นตะกรุดเก่าลงรักดำถักเชือกไส้ตะกั่วเป็นสนิมขึ้นไขเก่าไม่ทราบที่นะคะก็จะสภาพใช้นะคะ เก่าเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมสนิมขึ้นแล้วค่ะสนิมเก่าขึ้นนะคะก็จะเป็นไส้ตะกั่วนะคะเห็นไหมคะนี่ ลงรักถักเชือกเก่านะคะ สนิมขึ้นนะคะ สนิมเก่าขึ้นแล้วนะคะ ไส้ตะกั่วนะคะ นี่ค่ะ ดอกยาวประมาณคืบหนึ่งได้นะคะ เก่ามากนะคะ ค่ะสำหรับตะกรุดเก่าลงรักถักเชือกไส้ตะกั่วเดิมๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับท่านใดชอบเครื่องรางก็จัดไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายภายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะได้ไปร่วมเปิดกรุพระด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ